Rattana JanssonSweden family จ้า น่ากับมาลูกมาซื้อของด้วยจ้า ชมบรรยากาศขอบทาง มื้อนี้ก็มีแดดนะจ้า มื้อนี้มีแดด กามักสิก นี่กันแดด แดดส่องหน้าเลย แนมบ่เห็นทาง <laughs> ไปต่อจ้ะ
På loppet. På loppet där nere.
นั่นนะ สิเอาขยะไปถิ่มจ้า ชมวิวบรรยากาศจ้า มื้อนี้ก็แดด
Ska Elin och mamma slänga
ขยะไปถิ่ม Släng soporna. ขับรถสิเอาขยะไปถิ่มเด้อจ้า นี่ก็มีแดดอุ่นอยู่จ้านั่งในรถก็อุ่นอยู่ มีแดดก็อุ่นๆย่าง ข้างนอกก็สบายสบายจ้า ถ้าข้างนอกบ่มีลมก็เป็นตาย่างอยู่จ้ะถ้ามีลมเย็น ทางสิไปเอาขยะไปถิ่มได้จ้ะนี่ล่ะ จ้าใกล้สิฮอดแล้วจ้า เข้าซอยนี่ล่ะ ถิ่มขยะ นี่บ่แม่นบ่ นี่ล่ะ ที่ทิ้งขยะนี่ละจ้า มองนี่ละจ้ามาแยกขยะถิ่มขยะจ้า รถเขาเจ้าก็สิรวยหลายรวยหลาย เอานี่เบิดล่ะ ที่ทิ้งขยะจ้า ถังขยะก็สิมีแยก แยกพลาสติก นี่ก็เป็นแก้วจ้ะ แยกเลยจ้ะ แยกมาแตะบาน เป็นแก้วพลาสติกจ้ะ แก้ว ลูกสาวเพิ่นก็ไปถิ่มอยู่หั่น ลูกสาว นี่ลิน นี่จ้ากะทิ้งขยะเรียบร้อยแล้วจ้า ลมแฮงจ้า ลมเย็นเย็น เว้ย บ่เป็นตาย่างเลย
Ja, ska ni följa med mig upp?
ไปจ้า มานี่ เสร็จแล้ว สิไปหาซื้อของบ่ เออ
Utbrottsskolan för Rangers.
ไปจ้า ทิ้งขยะเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ก็สิไปซื้อของจ้า พู้นหม่องอันหิมะเด้อจ้า หุ่นขาวๆ หิมะ เขาเจ้าสิโอกกัน อันนั้น เขาเอิ้นอีหยังลูก
Ska mamma åka?
ขี่ดู ขี่ดูเด้อจ้ะ
Ska du åka där?
บ่
Skid. Stövlar.
ขี่ดู บ่ดอก ข้อยย้าน ข้อยบ่ชอบ พู้นขึ้นไปสูงๆ พู้นแหม เออ แล้วหน้าบ่เล่นดอก แล้วหน้าย้านความสูง <laughs> เออ ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Rattana สาวเยดินด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย